อาจารย์พูดถึงโควิด สิบเก้า นี่เลยต้องถามเลยครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะที่นี่เชียงรายเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหจีนทัวร์นะครับท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะครับตอนนี้พอไม่มาแล้วเนี่ยเวลาว่างผมเชื่อว่าเยอะขึ้นสองปีที่ผ่านมาอาจารย์ใช้เวลาที่ผ่านมาสองปีทำอะไรบ้างครับ
ไม่กูเป็นคนนักวางแผนนะกูเป็นคนที่ไม่ประมาทดังนั้นเมื่อโควิดเกิดขึ้นวัดร่องขุ่นของกูไม่เดือดร้อนเลย
อืม
นะไม่เดือดร้อนเลยที่อื่นอาจจะเดือดร้อนหมดแต่วัดร่องขุ่นกูไม่เดือดร้อน
ครับ
ดังนั้นกูกลับชอบอีก
เออ
ว่าวันเวลา
มีเวลา
เวลาที่ที่ไม่มีคน
ครับ
กูได้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดลูกศิษย์ของกูหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนในทุกแผนกได้ร่วมกันในการ ปรับสนามหญ้าใช้แรงงานคนจำนวนมากทำมากมายกูทำเขื่อนทำอะไรเยอะแยะที่กูทำไม่ได้
ครับ
กูทำงานศิลปะที่ ในสถานที่ที่คนต้องไปชมมันเยอะมากที่มันขวางทางอ่ะ
ครับ
ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ได้มีโอกาสทำดังนั้นโควิดมาเนี่ยกูดีใจ กูชอบ กูชอบมากเลย ดังนั้นมันมันเป็นสิ่งที่ กูได้ทำอะไรทุกอย่างที่กูอยากได้
อืม
คือไม่ต้องมีคน
อืม
แล้วมันมีความสุขในการทำอะไรทุกอย่างที่มันแบบ ที่เราค้างแล้วเราอยากทำแล้วมันก็ได้ทำ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่วัดกู
อืม
ส่วนตัวกูเองเนี่ยกูชอบโคตรชอบเลยคือโควิดที่มาเนี่ยกูชอบมากกูหัวเราะชอบใจชิบหายเลยเพราะกูอยากได้แบบนี้มึงเข้าใจไหมเพราะกูมีอะไรหนึ่งได้รับเชิญไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่กูติดโควิดโควิดกูไม่ได้ไปกูก็วาดรูปอยู่ที่บ้านกูมึงก็จะได้ความสุขชิบหายโคตรสุขชิบหายเลย
เออ ครับ
ดังนั้นโควิดมามีกูคนเดียวที่แบบเบิกบานล่าเริงไอ้ ไม่ต้องไปงานนู้นไม่ต้องไปเปิดงานแสดงกรุงเทพไม่ต้องเดินทางไปบรรยายที่ต่างจังหวัดที่นู่นที่นี่ไกลๆมึงก็เจอกูก็มีเวลาวาดนั่งวาดรูปกูตอนเช้าชิวๆสบายๆไม่มีใครกล้ามาหากู กูข้ออ้างของกูคือโควิด
ไม่ไปไหนเลย
กูไม่ไปกูก็เขียนรูปของกูโอ้โหทำงานมากมาย
โอ้โหเรียกได้ว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆอาจารย์
อ่าเฮ้ยนี่
นะ
สำคัญ
ครับ
มึงจำไว้แล้วคนฉลาด คนฉลาดไม่เคยมีวิกฤต
อืม
คนฉลาด ถ้าไม่มีวิกฤตเป็นสิ่งที่ น่าเบื่อใช่ไหมต้องสร้างวิกฤตเอง
เออ
มึงเข้าใจต้องสร้างวิกฤตเลย
ครับ
เมื่อคนฉลาดสูงสุดต้องสร้างวิกฤตเมื่อไม่มีวิกฤต มึงต้องสร้างมัน
อ่า
ขึ้นมา
โอเค
มึงเข้าใจไหมนี่คือคนฉลาด
ครับ
นะไอ้คนโง่ก็วิกฤตมา มึงเข้าใจยังดังนั้นคนฉลาดเนี่ยมันจะไม่สนใจเพราะวิกฤตเป็นของหวานของเขา
เข้าใจ อ่า
วิกฤตในซ่อนอยู่นั้นนั่นคือโอกาสมึงรู้ไหมในขณะที่โควิดเกิดขึ้นในประเทศไทยมึงรู้ไหมมีคนฉลาดมากมายที่ร่ำรวย
อืมจริงครับจริงเห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะครับ
มึงจำไว้เลย
อ่า
มึงจำไว้เลย
ต้องถ้าไม่มีวิกฤตให้สร้างวิกฤตขึ้นมาเอง
ถูกต้องนั่นคือความฉลาดสูงสุด
อืม ครับ มีผลงานที่คุณผู้ชมจะได้ชมหลังจากโควิดไหมครับอาจารย์ได้แรงบันดาลใจในการสร้างผลงานในช่วงนี้ไหม ที่กำลังวาดอยู่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่า
กูกู กูไม่ตอบมึงหรอกเพราะว่ามันเป็นความลับกูเป็น
โอ้โห
กูเป็นสุดยอดฝีมือดังนั้นกู สุดยอดฝีมือในการจัดการมึงคิดจำไว้ดังนั้นบางอย่างกูจะเป็นความลับ
เออ ครับ โอ้โห
กูไม่ให้ใครล่วงรู้มึงเข้าใจไหมกูทำอะไรกูไม่ให้ใครล่วงรู้
ครับ เป็นความลับของสวรรค์
เพราะมันเป็นความลับที่กูเปิดเผยปั๊บก็ช็อกเลยมึงเข้าใจไหมดังนั้นกูไม่เสียเวลาที่มาพูดกับพวกมึง
โอเค อีกนานอีกนานแค่ไหนจะได้ดูความลับนี้อาจารย์
กูไม่พูด มึงไม่ต้องมึงมีโอกาสรออย่างเดียวมึงมึงไม่มีโอกาสกับกู
ครับ
มึงเข้าใจไหม
อ่ะ สุดท้ายนะครับอาจารย์ครับ
อ่า
หลายๆคนเนี่ยคิดไม่ได้อย่างอาจารย์ในช่วงวิกฤตนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้พลังเนี่ยที่อาจารย์โชว์มาเมื่อกี้พลังใจกำลังใจ
แค่นี้ก็เหลือแล้วกูถึงบอกไงว่าพี่น้องประชาชนทุกคนอย่าไปท้อแท้ ทุกอย่าง นะเราต้องคิดไว้ก่อน มันเป็นของดีทั้งหมดไม่ว่าวิกฤต หรือ หรือความสุขสบายหรือการได้ได้กับการเสีย พวกเราชอบคิดแต่ได้ พอเสียมาปั๊บตกใจ เสียใจ เราต้องคิดว่าได้กับเสีย มันให้ค่าต่อเราเหมือนกัน ดังนั้นเวลาเสียก็คือวิกฤต เราต้องเตรียมการทุกครั้ง อย่าประมาทการเดินทางของชีวิตต้องไม่ประมาทเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เอาเฮ้ยใช้ไปเฮ้ยใช้ไปเฮ้ยเดี๋ยวได้อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โง่แล้ว มึงโง่แล้วมึงเข้าใจไหมดังนั้นเมื่อได้ตกใจ เฮ้ยทำไมได้มากวะ เกิดไม่ได้ล่ะอ่าต้องคิด ดังนั้นเมื่อไม่ได้มึงต้องแยก สัดส่วนของเงินในการแบ่งปันเมื่อได้ปั๊บมึงต้อง มึงต้องเก็บสต็อกเพราะรู้แล้วว่าเมื่อได้มากเกินไป มึงต้องไม่ได้
เออ
นี่คือธรรมชาติ
จริงครับ
มึงจำไว้เลยนี่คือธรรมะ
เออ
พอมึงได้มากมึงเอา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 ลืมหูลืมตาลงทุนไปเยอะๆเอาเอาเอา พึบ หมดตูด
ครับ
มึงเข้าใจอ่ะแต่กูนี่แม่งพอพอได้ปั๊บ เฮ้ยมาสี่กอง กองที่ห้ากูไม่เอาแล้ว
อืม
กูเริ่มกูเริ่มไม่เอากูพอกูพอกูพอกูหยุด
ครับอืม
มึงเห็นเนี่ยกูฉลาดไหม
<laughs> เยี่ยมเลยอาจารย์
และและแม่งก็ล่วงจริง มึงเข้าใจป่ะดังนั้นเศรษฐกิจบ้านเมืองทุกครั้งที่วิบัติในโลกนี้วิบัติมีกูคนเดียวรอด
เออ
และไม่ใช่กูคนเดียวคนทั้งโลกที่ฉลาดรอด
ครับเออ โอเค
มึงเข้าใจไหมแล้วฉกฉวยวิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสได้มากอีก แม่งได้มากขึ้นมึงเข้าใจนะแล้วมึงต้องเป็นนักคิด นะนำฝากพี่น้องคนใดว่าคิด แล้ว ชนะใจตัวเองนั่นคือความละโมบ ดังนั้นทุกอย่างดี ล้มเหลวคือสิ่งที่ดี มึงจำไว้ความสูญเสียคือสิ่งที่ดี มันทำให้มึงได้คิด
ครับ
ครั้งหน้ามึงจะไม่พลาดมึงเข้าใจไหมแต่นี่มึงความละโมบ ทั้งนั้นเลย
ครับ
มึงน้อยที่มึงพลาดกันทุกวันเนี่ยเพราะมึงโลภ มึงจำไว้เลยเพราะมึงโลภเมื่อมึงโลภมึงจึงซวย ถ้ามึงสะสมเงิน เห็นไหมมึงหยุดแล้วมึงสะสมเงินมึงรู้ว่าข้างหน้ามึงล่วงแน่ ทุกอย่างขึ้นสูงมันต้องมีตกเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
สัจธรรมแต่มึงไม่รู้ว่า ขึ้นสูงแล้วมึงไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่นี่โง่ ถ้ามึงขึ้นสูง ยังไงมันก็ตกแต่มึง มึงขาดรายได้ไปสักสองครั้งแล้วมันตก ดีกว่ามึง ได้อีกสองครั้งแล้วมึงตกแล้วหมดตูด
คุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากจะ
ไปพอกูไปก่อนสวัสดี
นอกจากจะได้มาเสพงานศิลปะแล้วนะครับก็ยังมาได้ธรรมะดีๆนะครับจากวัดร่องขุ่นจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ด้วยนะครับ